สวัสดีครับ ผมบอยวิถีอีสานกันไปอยู่ครับเมื่อนี้ภาพเบื้องรถฉีด M85 นะครับผมของเสียไพนะครับ งานผู้ชีพ ใกล้ไปเนี่ยอาจ ใกล้ไป เลข3ไร นะครับแล้วก็จอห์นเดียคันของพ่อถนอมกับลงริปเปอร์อยู่แปลงข้างๆกันเลยครับ อันนี้ชีพของ ปัญญาประดิษฐ์นะครับ แต่โดยส่วนตัวผมนี่ผมมักคีบของ ไอ้นาซานะครับ เพราะว่า มือคีบมันใหญ่มือคีบนาซาสิใหญ่ครับ ของติดคูโบต้า55บอกยังใหญ่กว่า ชีบใส่หกล้อ ปัญญาอาจครับ แต่ว่าคูโบต้านี่ถามว่าทรงใหญ่ดีครับ แต่ว่าผมว่าบ่สู้ ใจผมบ่มักแต่ใจคูโบต้าใจคูโบต้ามันขาดไว้ครับมันบ่คือจอห์นเดียร์ ครับมึงจอห์นเดียร์คู่กันไปพร้อมนะครับ โอ้ยหนู จังเลยครับมื้อนี้ นี่ครับ เพิ่นกรีดร่องรอบแรกครับ ผมเคยปล่อยคลิปแล้วนะครับ เพิ่นกรีดร่องรอบแรก เพิ่นกรีดรอบสอง ใส่ปุ๋ยพร้อมเลยครับ เพิ่นเอาปุ๋ยค้างไว้ แล้วก็เพื่อช่วง เพื่อบัดยามเราสิใส่ปุ๋ยรอบใหม่นะครับ ปุ๋ยก็สิเหี่ยลงไป ฝังปุ๋ยไปพร้อมเรียบร้อยนะครับผม นี่ครับ ฝังปุ๋ยไปพร้อม งาบ โพนปลวกออกเลย กำโพนปลวกออกครับ มึงดูมีแม่บ่ อ้อยงอครับ มันเป็นโพนเก่าหมู่ ปัญญาประดิษฐ์นะครับผม นะครับผม นี่ครับ อ้อยมันงอนะครับ ก็เอาตามกระเยือ เหลือประมาณสัก 2 กำอะ ก็สิเบิด 2 กำพอดีครับ สองกำ กำสุดท้ายก็สิกำน้อยแหน่ครับ เบา ปล่อยงอ เลียบ้านฮ้างบ่ ซั่นผมก็ขอเฮ็ดคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะครับเนาะ ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม ที่แน่ๆก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมนำแน่นะครับ ขอบคุณครับ